รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชม ได้เวลามากดไลค์ให้กับธรรมะกลับตาลปัตรของพระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโณกันต่อแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะยังคงมีธรรมะคละรอยยิ้มมาให้เอมอิ่มกันต่อไหมนะ ต้องไปติดตามกันเองค่ะ ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
เวลาทุกข์ขึ้นมาวิธีการแก้ทุกข์ พวกเราเคยเจอปัญหาไหม เวลาเจอปัญหา หลักการแก้ปัญหาตรงเนี้ยสำคัญบางคนบอกฉันปล่อยวางแล้ว ลูกมันจะไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กก็ปล่อยมันไป ถูกไหม หลวงพ่อชา ท่านเดินผ่านกุฏิพระ หลังคารั่ว ก็ถามหลวงตาว่ากุฏิใครหลวงตาบอกว่ากุฏิผม แล้วมันรั่วทำไมไม่ซ่อม ผมกำลังฝึกปล่อยวาง หลวงพ่อชาไม่พูดอะไรพูดสั้นๆปล่อยแบบวัวแบบควาย แล้วท่านก็เดินผ่านไป เรื่องปล่อยวางมันเป็นเรื่องภายในส่วนเรื่องหน้าที่เป็นเรื่อง ภายนอกเพราะฉะนั้นหลักปฏิบัติเวลาเกิดปัญหาอะไรต่างๆขึ้นมา ขอมือขวา ได้ยินพวกเราจะลืมได้เห็นพวกเราจะจำได้ทำพวกเราจะเข้าใจจ้ะเพราะฉะนั้นหลักนี้ใช้ได้ตลอดชีวิตว่าตามแล้วทำตามหน้าที่เป็นเรื่องภายนอก การปล่อยวางเป็นเรื่องภายใน มีปัญหาต้องแก้ไข แก้ได้หรือไม่ได้ ใจก็ต้องปล่อยวาง อันนั้นเรื่องของใจปล่อยวางเต็มร้อยแต่หน้าที่ข้างนอกต้องทำให้เต็มร้อยทบทวนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามหน้าที่เป็นเรื่องภายนอกการปล่อยวางเป็นเรื่องภายใน มีปัญหาต้องแก้ไขแก้ได้หรือไม่ได้ ใจก็ต้อง ปล่อยวางจ้ะนี่นี่คือหลักหลักในการที่จะปฏิบัติตอนนี้ บางคน มั่วมั่ว ไปปล่อยวางข้างนอกแต่ยึดมั่นข้างใน เพื่อนอาตมาเนี่ยท่านบอกท่านฝึกจิตว่าง ของทิ้งกระจุยกระจายหมดเลยจ้ะจิตว่างวางชุ่ยอะเข้าใจใช่ไหม อาตมาก็มีนิสัยนั้นด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยมาแก้ไขพอมีโอกาสมีเวลาปั๊บก็มาแก้ไขทีนี้เวลาปัญหาเกิด หลักในการที่จะแก้ไขปัญหาอีกอย่างหนึ่ง มีคนมาหาอาตมาบอกว่าเนี่ย เพื่อน ทำให้เครียดอยู่เป็นประจำเลยไอ้คนที่อยู่ร่วมอยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำให้เครียดอยู่เป็นประจำ ฮัลโหล เคยเจอแบบนี้มั้งไหม ไอ้คนที่อยู่ด้วยกันมันทำให้เครียดอยู่เป็นประจำ อาตมาถามว่าใครทำให้ใครเครียด เขาทำเราหรือเราทำเอง ตรงนี้น่าสนใจ มีคนคนหนึ่งไปนิมนต์ท่านอาจารย์ที่สวนโมกไปถึงปั๊บ วันจันทร์นี้นิมนต์อาจารย์ไป ฉันเพลที่บ้านนะครับ แล้วก็มีบรรยาย นิมนต์ไปไปมีบรรยายนะครับ อาจารย์ อ๋อ ได้จ้ะได้ได้โอ้ขอบคุณมากครับเลยพระอาจารย์ผมบอกญาติโยมเรียบร้อยบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วมันค่อยมา เสร็จปั๊บพอจะไปเดี๋ยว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 วันจันทร์นี้เหรอรู้สึกจะไม่ว่างอาจารย์บอกคนไปหมดแล้ว อ๋อโอเคไปได้ไปได้ขอบคุณมากครับอาจารย์พอจะไปเดี๋ยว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 รู้สึกว่ามันไปไม่ได้จริงๆนะ อาจารย์ถ้าไปไม่ได้ผมแย่นะโอโอเคได้จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ อาจารย์พูดจนผมเครียดเลย ตกลงมันเครียดเพราะคำของอาจารย์หรือมันเครียด เพราะความคิดของเขา ตรงนี้น่าสนใจนะ ย้ำคิดย้ำทำในบางเรื่องจนกระทั่งมันปึ๊บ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 เข้าไป ถ้าเราเข้าใจขบวนการนี้ โยมโทรมาหา อาจารย์ เนี่ยเครียดอยู่หน้าทีวีอยู่เนี่ย เรื่องอะไรก็เนี่ยเรื่องปัญหาบ้านเมืองเนี่ยตอนนี้เครียดมาก ปิดสิโยมปิด ปิดไม่ได้อาจารย์เดี๋ยวตามข่าวไม่ทัน ไอ้อย่างนั้น โยมเขียนคำว่าสติ ไปวางไว้บนทีวี สองวันโทรมาอาจารย์มันช่วยได้สองวันตอนนี้เครียดอีกแล้ว โยมเขียนคำว่าแตกไปต่อคำว่าสติ ทีวีคือ entertain เข้าใจใช่ไหม เราเอามาไว้ในบ้านเพื่อสร้างความสุข ไม่ใช่เอามาเพิ่มความเครียด เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรแล้วเครียดนะ ขายทิ้ง มีทีวีแล้วเครียด ขายทิ้ง มีคอมพิวเตอร์แล้วเครียด ขายทิ้ง มี iPad แล้วเครียด ขายทิ้ง มี iPhone แล้วเครียด ขายทิ้ง มีแฟนแล้วเครียด ทำใจ <laughs> มีลูกแล้วเครียด ต้องทำใจ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามหน้าที่เป็นเรื่องภายนอก การปล่อยวางเป็นเรื่องภายใน มีปัญหาต้องแก้ไข แก้ได้หรือไม่ได้ ใจก็ต้องปล่อยวาง แล้วก็เวลาอยู่ใกล้ใครแล้ว พออยู่แล้วมันเกิดมีปัญหาขึ้นมา มันเครียดขึ้นมา หลักปฏิบัติง่ายๆ ขอมือขวาอีกครั้งหนึ่ง อย่าเอาความวุ่นภายนอก มาทำลายความว่างภายใน เดิมใจไม่มีเรื่อง ตีแรงๆให้มันตื่นขึ้นมา เดิมใจไม่มีเรื่อง คนโง่หามาเอง ใครโง่ ชี้ต่อว่าตามฟังธรรมวันนี้ เลิกโง่ได้แล้ว รักนะ หอยขม เวลาดูดหอยขมมันดูดดังจุ๊บๆไง ปุจฉา ที่หัวเราะนี้รู้สึกตัวหรือเคยชิน ใครเคยชินอีกแล้วยกมือซิ สาธุให้ตัวเองด้วยจ้า ลองค่อยๆเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น เวลามีปัญหาขึ้นมา มืดนอกใช้เทียนไข แต่ถ้ามืดในต้องใช้สติปัญญา มืดนอกใช้เทียนไข มืดในใช้สติปัญญาที่จะเข้าไปแก้ไข ถ้ำที่มันมืดมาเป็นพันๆปีเนี่ย เราแค่จุดเทียนขึ้นมาแค่นั้น ไม่ต้องไปไล่ความมืด พอจุดเทียนปั๊บมันก็สว่างขึ้นมาเองจ้ะ ไม่ต้องไปไล่ความมืด หลักทางพุทธศาสนาสอนให้ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา แล้วปัญญาในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าแบ่งปัญญาออกเป็นทั้งหมดกี่ระดับ ใบ้ขนาดนี้แล้ว กี่ระดับ สามระดับก็คือสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาแล้วก็ภาวนามยปัญญาสุตตะก็คือปัญญาจำปัญญาที่เกิดจากการอ่านมากๆฟังมากๆก็เกิดปัญญาตัวที่สองจินตะจินตาก็คือปัญญาคิด Observation is the best teacher การสังเกตเป็นครูที่ดีที่สุดรู้จักที่จะคิดรู้จักที่จะสังเกตอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายภาวนามยปัญญาเป็นปัญญาที่เกิดจากการเห็นจริงตามความเป็นจริงของสิ่งต่างๆปัจจุบันตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆสอนปัญญากันอยู่ทั้งหมดกี่ระดับ สองระดับก็คือปัญญาจำกับปัญญาคิดแต่ปัญญาดับทุกข์ไม่ได้สอน ใครจำเก่งๆก็สามารถที่จะเรียนจบสูงสูงสูงได้ แล้วใครคิดเหมือนกับ เช่นไปจบปริญญาโทหรือจบด็อกเตอร์เนี่ยคิดเหมือนกับอาจารย์ที่ปรึกษาก็สามารถที่จะจบด็อกเตอร์ได้ ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเรียนบาลีตอนปริญญาสี่มั้ง ปริญญาสี่แล้วก็ไปสอบปรากฏว่าสอบไม่ผ่าน ท่านหัวเราะบอกว่ากรรมการกับเราแปลไม่เหมือนกัน และท่านก็เลยกลับไปอ่านพระไตรปิฎกอ่านจบแล้วอ่านใหม่อ่านจบแล้วอ่านใหม่ทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยๆถอดค่อยๆดึงออกมา แล้วก็มาสอนอาตมาเมื่อก่อนไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้า ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าไม่เคยเจอท่านด้วย นะ หรือใครเคยเจอ ไม่ไม่ได้ศรัทธาไม่ได้เคารพในพระพุทธเจ้าแต่พอมาเจอท่านอาจารย์พุทธทาสพอฟังท่านปั๊บท่านทำให้เราเคารพพระพุทธเจ้าเราก็เลยเคารพท่านที่ท่านทำให้เราเคารพพระพุทธเจ้าขึ้นมา ก็เลยไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าอย่างเดียวขอเคารพครูบาอาจารย์ด้วยได้ไหม จ้ะก็ตรงนี้ก็เลยเป็นความรู้สึกเหมือนกับเป็นพ่อทางธรรมอีกองค์หนึ่งซึ่งทำให้เราเข้าใจหลักคำสอนแล้วก็สำคัญที่สุดเมื่อก่อนนี้เราต้องกินยาแก้ปวดหัวอยู่เรื่อยๆแต่ตอนนี้น่าสงสารบริษัทผลิตยาแก้ปวดหัว อาจารย์พุทธทาสบอกว่าคนในโลกกินยาเป็นตันๆพวกไก่มันไม่ต้องกินสักเท่าก้อย หลับสนิทจิตสบายร้อยทั้งร้อยรู้สึกน้อยแห่งน้ำใจอายไก่มัน ไก่ไม่ต้องกินยาแก้ปวดหัวจ้ะ ฮัลโหล แล้วพวกเราเราเป็นไงบ้าง กูกินทุกวัน <laughs> บางคนบางวิธีการมีไหมบางครั้งบางทีกลางคืนบางครั้งเรานอนไม่หลับมีบ้างไหม เคยมีนะใครไม่เคยเป็นเลยเรื่องนอนไม่หลับ ขนาดนั่งยังจะหลับเลยใช่ไหม <laughs> นั่งฟังยังจะหลับเลยพระถามไม่ถามก็เห็นด้วย เห็นด้วยบางครั้งก็ไม่เห็นด้วย <laughs> นะโอเคจ้ะอ่ะกลับมาดู ถ้าใครที่นอนไม่ค่อยจะหลับนะอาตมาวันนี้เอามาฝากอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นตาลปัตรจริงๆคนนอนไม่ค่อยจะหลับเราก็เลยทำวาดตาลปัตรภาพนี้ขึ้นมาแล้วก็ เขียนไว้ที่หัวนอนว่าเขตปลอดความคิด ประกาศโปรดทราบเตียงนอนไม่ใช่เตียงคิด เตียงนอนไม่ใช่เตียงเล่นไลน์ ฮัลโหลเข้าใจใช่ไหม เตียงนอนไม่ใช่เตียงเล่นไลน์โต๊ะกินข้าวก็ไม่ใช่โต๊ะเล่นไลน์ โยมคนหนึ่งน่ารักมาก พระอาจารย์เดี๋ยวแม่จะไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์ช่วยเตือนแม่หน่อยเรื่องอะไร แม่ชอบเล่นไลน์นั่งโต๊ะต้องเคาะโต๊ะแม่กินข้าวก่อน เดี๋ยวนี้ลูกต้องเตือนแม่นะกับตาลปัตร แล้วที่สำคัญที่สุดพระอาจารย์แม่ชอบเล่นไลน์ตอนขับรถ น่ากลัวไหม ตอนนี้คงเบาแล้วแหละเพราะว่า กล้องของตำรวจเขาถ่ายทะลุฟิล์มเข้าไปได้ แล้วจับจริงๆด้วยปรับสี่ร้อยถึงพันหนึ่ง ตรงนี้ฝากนะ ไม่ว่าจะเล่นไลน์ส่งไลน์หรือรับหรือโทรเขาปรับสี่ร้อยถึงพันถ่ายทะลุเข้าไปเลยจะเห็นเรานั่งชัดเจนข้างใน ตอนซื้อเตียงเราเคยบอกไหมว่าขอซื้อเตียงคิดเตียงหนึ่ง ไม่มีนะเพราะฉะนั้นเตียงนอนคือเตียงนอนจ้ะ ก่อนนอนร่างกายสกปรกเราอาบน้ำชำระกายใจที่รับอารมณ์ทั้งวันก่อนนอนล้างอารมณ์ให้เกลี้ยงก่อนนอนล้างอารมณ์ให้เกลี้ยง เรียบร้อยแผ่เมตตาเสร็จปั๊บยิ้มหลับใครที่นอนมีความสุขในโลกเราขอเป็นหนึ่งในนั้นด้วย switch off เลยจ้ะสับคัทเอาท์ชึบ switch off แล้วก็ยิ้มหลับ ยิ้มหลับ ฝากการบ้านคืนนี้ก่อนนอนให้ยิ้มหลับ พรุ่งนี้ตื่นปุ๊บให้ยิ้มปั๊บแต่ถ้าไม่ตื่นศพสวย นะ คือเตรียมตัวได้แล้วจ้ะเตรียมตัวดูหน้าตาน่าจะเตรียมตัวแล้วนะ ฮัลโหล อาตมากำลังจะหกสิบ ไหนใคร อายุ ไม่ถึงหกสิบไหนยกมือสิพรึบ ใครเกินหกสิบแล้ว อีกครั้งหนึ่งใครยังไม่ถึงหกสิบ ปุจฉา พวกไม่ถึงหกสิบกับพวกหกสิบเนี่ยใครต้องตายก่อนกัน โอ้โหกดไลค์ดังๆให้พวกเราด้วยคำว่า วันนั้นถามเด็กนักเรียนอาจารย์นั่นแหละตายก่อน ถามว่าโลงศพเนี่ยเขาสร้างเฉพาะผู้ใหญ่หรือโลงเด็กก็มี โลงเด็กก็มีแต่เด็กเขาไม่ได้คิดถึงสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเตรียมตัว อาตมาบริจาคร่างกายบริจาคดวงตาบริจาคเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตาถ้าตายปุ๊บให้เขามาเอาไปภายในหกชั่วโมงหลังจากนั้นเดี๋ยวอาจจะใช้ไม่ได้ส่วนร่างกายบริจาคเป็นชิ้นส่วน นะเพราะว่าอาจารย์ใหญ่เขามีเยอะแยะแล้วก็ปึ๊บปั๊บจะผ่าหัวสมองนี่ไม่รู้มันจะเป็นประโยชน์บ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะแล้วก็หัวใจปอดม้ามตับอะไรต่างๆถ้ามันเป็นประโยชน์ได้เอาไปเลยจ้ะถ้าแขนมันไปต่อแขนใครได้จริงๆแล้วอาตมาอยากจะสละแขนถ้าเป็นอะไรตายนะช่วยเอาไปต่อให้เจ้าเอกชัยวรรณแก้วหน่อย เจ้าเอกเพนกวินน่ะ เขาไม่มีแขนน่ะ เรียนจนจบปริญญาตรีตอนไปรับปริญญาพระเทพต้องเสด็จลง ข้างบนแล้วเอาปริญญามาเสียบไว้ที่คอเขาก็งีบมา อาตมาประทับใจเขา ส่งตาลปัตรไปให้เขาวาดถามว่าวาดได้ไหมเขาบอกว่าได้ วันนี้ไม่ได้เอามาโชว์เขาใช้เท้าวาดมาให้อาตมา เอาเท้าคีบปุกันแล้ววาดวาดสวยกว่าอาตมาใช้มือวาดอีก <laughs> แล้ววาดเป็นปิดทองหลังพระ น่ารักมากตอนอาตมาอยู่อเมริกาไอ้คนค้นคนเขาไปถ่ายชีวิตไงของเจ้าเอกชัยชอบใจมากพอกลับมาถึงบอกว่า เจอโยมคุณคุณธีรธรมั้งเขาทำหนังอะสร้างหนังที่ว่าลูกทาสอะไรที่ได้รับรางวัลบอกว่าโยมช่วยตามไปหาไอ้เจ้าเอกชัย แล้วไปสัมภาษณ์มันให้อาตมานิดหนึ่งว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง ที่คุณพ่อคุณแม่ให้ชีวิตมาแต่ไม่ให้แขนไม่ให้ขามาเนี่ยโกรธท่านไหม เอกชัยน่ารักมากบอกว่าไม่โกรธครับแค่เขาเลี้ยงดูผมผมก็มีความสุขแล้วครับ เพราะฉะนั้นเขาพิการกายแต่ว่าไม่พิการใจ ผิดกับลูกของคนบางคนใช่ไหม กายมันไม่พิการแต่ใจมันพิการอะเป็นลูกชาวเกาะ เกาะพ่อเกาะแม่ แล้วก็เป็นลูกชาวแกะแกะสร้อยแกะแหวนแกะนาฬิกาแกะอะไรได้มันแกะไปหมด เนี่ยน่าเห็นใจ แต่เอกชัยก็บอกว่า ในเมื่อคนอื่นทำได้ผมก็ต้อง ทำได้ รู้สึกยังไงบ้างพิการผมไม่ได้รู้สึกว่าผมพิการผมรู้สึกเพียงแต่ว่าผมเกิดมาไม่เหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นการเรียนรู้สิ่งต่างๆผมต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียนรู้ในการที่จะ คือแม่ก็ไม่ได้ใช้ปากคาบทำอะไรให้ดู เพราะฉะนั้นเขาจะต้องฝึกทุกอย่างเลยตรงนั้นเขาฝึกของเขาเองจ้ะก็ อ่ะทีนี้หลักในการฝึก ปฏิบัติอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ เมื่อมองจ้องจันเพ้อฝันล่ำไปเหลียวมองภายในเห็นความเคลื่อนไหวของอารมณ์ หลักปฏิบัติก็คือกลับมารู้สึกตัวให้เป็นกลับมาเห็นถึงความรู้สึกสดๆที่เกิดขึ้นที่จิตในแต่ละครั้งของการกระทบอารมณ์นี่เรียกว่าการศึกษาศาสนานะ ก็ฝากนิดนึงนะเอ่อใครทำพินัยกรรมแล้วบ้างไหนยกมือสิ โอ้มีนะ ใครยังไม่ได้ทำยกมือสิ ใครยังไม่เคยคิดจะทำด้วย รีบนะ ไปทำไว้ก่อน แล้วก็เวลาทำพินัยกรรมอย่าไปทำแค่แผ่นเดียวแล้วเอาไปซุกๆไปซ่อนๆไว้เนี่ย คุณหลวงอะไรไม่ทราบชอบทำอย่างนั้นนะ แล้วก็มาสร้างเป็นหนังกันลูกหลานตีกันตายนะ โยมทำสี่ห้าใบก็เขียนไปเลยจ้ะ แล้วก็แจกไปเลยคนละใบอันนี้พินัยกรรมเพราะนั้นเปิดออกมาจะเหมือนกันหมด แล้วพอทำไปสักห้าปียังไม่ตาย บอกว่าขอเปลี่ยนนะ ใบเก่าเป็นโมฆะเขาเอาใบใหม่สุดก็นั่งเขียนใหม่ไอคนนี้ว่าจะให้มันแต่ว่ามันเป็นคนที่แทบจะไม่ใช่คนเลย เพราะฉะนั้นถ้าให้ไปนี่สมบัติมันไม่ได้เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมา เราก็ดูที่ว่ามันน่าจะให้ใคร ก็ค่อยมาว่ากันใหม่ พออีกห้าปียังไม่ตายอึดอะเก๋าเก๋าเก๋าเข้าใจใช่ไหม ที่นั่งในเนี้ยเก๋าอยู่หลายคนเลยถ้าไม่เก๋าไม่สามารถอยู่มาจนเจ็ดแปดสิบหรอก <laughs> นะ ก็ลองดูนะ ลองไปทำไว้อาตมาทำไว้เรียบร้อยจ้ะแล้วก็บอกถ้าตายปั๊บบริจาคทั้งหมดเพื่อนน่ารักมากบอกผมจองโน้ตบุ๊ก ตอนนี้สิ่งที่ทำก็คือพยายามที่จะ รณรงค์ลดภาวะโลกร้อน ทำไงที่จะลดภาวะโลกร้อนได้บ้าง ฮัลโหลอันนี้ถาม ไม่ตัดต้นไม้ ปลูกป่าเยอะๆใครยังไม่เคยปลูกต้นไม้ยืนต้นเลยไหนยกมือสิ ประกาศโปรดทราบ ทำได้ไปปลูกนะ ถึงเวลาตายมันมีที่สิงสถิตเข้าใจใช่ไหม ไอ้นี่จะไปสิงต้นไม้ต้นไหนสักต้นไม่ได้เลยอ่ะมันมีเจ้าของหมดแล้ว ต้องไปเดือดร้อนดาบวิชัยอีก ดาบวิชัยปลูกไว้เยอะเพราะฉะนั้นปลูกให้เป็นของตัวเองใครอยากให้คนเกรงขามก็ปลูกต้น อืมใครอยากให้คนนิยมก็ปลูกต้น ใครอยากมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ปลูกต้น จริงๆมันมั่วทั้งนั้นนะนะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องทางพุทธศาสนานะแต่ว่าเขาเอาชื่อมาสำหรับกันลืมนะก็ว่ากันไปจ้ะ ก็ใครอยากมีคนคอยสนับสนุนก็ไปปลูกต้นขนุนก็ว่ากันไปเราจะปลูกอะไรก็ไปปลูก วิธีการลดภาวะโลกร้อนวันนั้นก็ถามอย่างเงี้ยก็มีคนบอกว่าปลูกต้นไม้อย่าตัดต้นไม้พยายามใช้แอร์ให้น้อยลงแล้วก็ องค์สมเด็จพระเทพ ท่านตรัสว่า ใช้ถุงผ้าอาทิตย์ละครั้ง ลดภาวะโลกร้อนได้วันนั้นอาตมาพูดอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็กเขายกมือ ถามบอกว่าหนู ลดภาวะโลกร้อนทำไงคะ ใช้ แป้งตางูค่ะ คนทั้งห้องหัวเราะหมดเลยนะ <laughs> อาตมาก็งงก็เลยถามบอกว่าหนูทำไมหนูบอกใช้แป้งตางูล่ะ ได้สปอนเซอร์เหรอ <laughs> ไม่ได้ เเพราะว่าพอเราใช้แป้งตางูตัวเราก็เย็น พอตัวเราเย็นเราก็ไม่ต้องเปิดแอร์ไงคะ เออเอากับเด็กสิ เด็กหกขวบคิดเป็นอ่ะแต่หกสิบขวบคิดไม่เป็น บางคนหกสิบแล้วเวลานอนเปิดแอร์ต่ำๆแล้วก็ห่มผ้าหนาๆ เจอใครทำแบบนั้นช่วยเอาไม้ตีมันด้วย พวกนี้แหละพวกทำโลกร้อน โชคดีพวกนิสัยเหล่านั้นไม่มีอยู่ในกลุ่มนี้เลยสาธุด้วย ที่มีมันก็จะเปลี่ยนนิสัยและสาธุมันด้วย สักยี่สิบหกก็โอเคแล้วแหละ ร้อนตายอีก ก็ก็เล่นห่มผ้าหนาขนาดนั้นน่ะ นะ จ้าลองดูเราช่วยกัน พอพอทำอะไรได้ก็นิดๆหน่อยๆก็ลองทำก็แล้วกัน ให้ดูนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ หลวงพ่อชาท่านเล่าอยู่เรื่อยๆแล้วอาตมาชอบท่านบอกว่ามีคนอยู่สองคนเลี้ยงไก่ เช้าขึ้นมาก็จะเข้าไป คนหนึ่งก็จะหิ้วตะกร้าไปแล้วก็โกยขี้ไก่ แล้วก็ใส่ตะกร้ากลับมาบ้านก็เอาไปสุมไว้ในบ้านเหม็นหึ่งทั้งบ้านฟุ้งหมด ส่วนอีกคนหนึ่งเข้าไปถึงก็ไปเอาไข่ไก่กลับมาถึงปั๊บก็มาเจียวทอดหอมฟุ้งทั้งบ้านแล้วที่เหลือก็เอาไปขาย ท่านบอกคนในโลกนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับคนสองคนเนี้ย ตื่นเช้าขึ้นมาบางคนก็ออกไปเก็บขี้ไก่ บางคนก็ออกไปเก็บไข่ไก่ บางคนพอออกจากบ้านปั๊บขึ้นไปบนรถเมล์ปั๊บก็หันไปทางนู้นก็เบียดทางนี้ก็เบียดกระเป๋าก็บอกชิดในชิดใน บางคนบอกชิดจนกระทั่งจะมีลูกบนรถแล้ว <laughs> ไม่ให้ชิดอยู่อย่างนั้น นะแล้วก็หันไปทางนู้นก็เบียดทางนี้ก็เบียดก็บ่นไม่รู้มันขออภัยนะไม่รู้มันจะไปตายโหงตายห่าที่ไหนกันเบียด แต่ลืมนึกแล้วมึงจะไปตายโหงตายห่าที่ไหน ก็คือเบียดกับเขาด้วย พอรถออกไปปั๊บรถติดอะไรต่างๆก็ขับรถปั๊บก็เอามันมาขับกันทำไม พ่อมีโรงงานน้ำมันหรือไงมาขับกันขนาดนี้แต่ตัวเองก็ไปขับอยู่กับเขาแล้วก็หงุดหงิดเข้าวัดบางทีก็หงุดหงิดทำไมวัดมันขี้หมาขี้แมวเยอะหมาแมวไม่ใช่ของวัดจ้ะโยมเอาไปทิ้งทั้งนั้นแหละ <laughs> แล้วพระท่านสงสารท่านก็เลยต้องดูแลมันอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเอาหมาแมวไปปล่อยวัด พวกนี้ถ้าไม่ไปโกยขี้หมาขี้แมวในวัดเนี่ย ดอกเบี้ยทบต้นนะระวังนะเกิดมาชาติหน้าไม่ต้องทำอะไรละ มีแต่ไปทำพวกเนี้ย อาตมามีส่วนด้วยเคยเอาแมวไปปล่อยวัดอยู่ <laughs> นะตอนนี้ก็มารับใช้อยู่จะไปดูแลแมวให้กับเขาอ่ะก็ลองดูนะทีนี้เรื่องในจิตในใจก็เหมือนกันเรื่องรับอารมณ์เนี่ยอย่างมาที่ ซีพี ออล มาเก็บไข่ไก่ได้ไหม มาเก็บขี้ไก่ได้ไหม ได้โชคดีนะเขาไม่ได้ให้ถอดรองเท้าข้างนอก ถ้าถอดรองเท้าข้างนอกมีปัญหาไหม พอออกไปของเราคู่ใหม่เพิ่งจะซื้อมาเลย <laughs> จ้ะตรงนี้ก็จะมีปัญหานี่ก็คือตาลปัตรที่ทำแล้วก็ในที่สุดก็มาทำเป็นหนังสือมาทำเป็นพาร์ทเป็นประโยชน์
เชื่อว่าธรรมะของพระอาจารย์จะช่วยให้ทุกท่านคิดบวกและมีความสุขมากขึ้นนะคะ แต่ช่วงหน้าน้องๆคนไหนอยากจะเรียนเก่งๆ ต้องไม่พลาดค่ะ ช่วงธรรมะกระจ่าง ธรรมะกระจ่างวันนี้เรามีคำถามจากน้องๆเยาวชน ว่าการฝึกนั่งสมาธินั้นจะทำให้เรียนเก่งจริงหรือ อือหือ น่าสนใจจัง เราไปรับฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
การศึกษาเล่าเรียนต้องอาศัยกำลังใจและกำลังความคิด จิตที่จะก่อให้เกิดกำลังได้นั้นจะต้องเป็นจิตที่มีความราบเรียบ การศึกษาเล่าเรียนโดยอาศัยจิตที่ไม่มีความราบเรียบนั้นไม่ประสบผลดี ยกตัวอย่างถ้าเราจะนั่งเขียนหนังสือ นั่งอ่านหนังสือ ในที่ที่อึงคะนึงมีสิ่งรบกวนมากมาย เรียกว่าที่ไม่สงบ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นเราจะไม่ประสบความสำเร็จทางการศึกษา เช่นอ่านหนังสือไปก็ไม่รู้เรื่อง เขียนหนังสือไปก็อาจจะตกหลกหล่นๆเป็นผลเสียหาย ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าจิตของเราไม่มีสมาธิ สมาธิแปลว่าความสงบของใจ อันจิตใจที่จะมีความสงบนั้นจะต้องเกิดจากการฝึกฝน บังคับจิตของตนให้อยู่อารมณ์หนึ่งอารมณ์ใด เช่นใช้ลมหายใจเป็นตัวกำหนด เอาจิตมากำหนดจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจเป็นสำคัญ ไม่ปล่อยจิตให้เล่นให้แลบ ให้หลงไหลไปกับอารมณ์อันหนึ่งอันใด ถ้าหากประพฤติปฏิบัติได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าผู้มีสมาธิภาวนา ภาวนาก็แปลว่าทำให้เกิดผลดีด้วยการทำใจให้เป็นสมาธิเรียกว่าสมาธิภาวนา เช่นให้การศึกษาดีให้เกิดความรู้ดีเกิดความจำดีเกิดความคิดปลอดโปร่งทำให้เกิดสุขภาพร่างกายดี ไอ้ที่ว่าให้ดีๆเนี่ยหมายความว่าเราได้ทำภาวนาหรือพัฒนาสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น พัฒนาสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนั้นถ้าหากว่าใช้วิธีอื่นก็ไม่แน่นอนเท่ากับการทำสมาธิ ถ้าหากว่าจิตใจของเราเป็นสมาธิเสียแล้วใจย่อมมีความสำคัญ ในการที่จะกำหนดสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นเช่นทำความจำให้ดีขึ้นทำความคิดให้ดีขึ้น คนที่มีกำลังใจส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจที่มีสมาธิ จิตใจไม่มีอะไรรบกวนไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลง ไม่มีพันธนาการอันหนึ่งอันใดที่จะมาผูกมัดจิตใจให้ตกเป็นทาส ทำได้โดยประการเดียวเท่านั้นก็คือว่าทำใจให้เป็นสมาธิฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาทั้งหลาย ถ้าสนใจสมาธิอันเป็นทุนที่มีอยู่เดิมแล้วเพิ่มพูนสมาธิให้มีมากขึ้น เขาจะกลายเป็นคนที่เรียนดีเรียนเด่น เป็นนักวิชาการที่ใครต่อใครเขากล่าวขวัญถึงอย่างแน่นอน
และหากว่ายังมีสิ่งที่ค้างคาใจ ไม่ว่าจะเป็นของสมาชิกท่านใดในครอบครัว ก็อย่ามัวรีรอเลยนะคะ เขียนเข้ามาเล่าสู่กันฟังบ้างค่ะ ที่ รายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรือส่งแฟกซ์มาได้ที่ ศูนย์สอง หกสามแปด สองห้าศูนย์แปด ค่ะ หวังว่าสารธรรมวันนี้จะเป็นที่ถูกใจและได้รับประโยชน์กันไปพอสมควรแก่เวลานะคะ เช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้า พุทธปัญญาภิรมย์มีสิ่งที่คุณผู้ชมควรรับทราบมาให้รับชมกันแบบเจาะลึก ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมาติดตามกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ปรางและและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะ ธรรมรักษานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ